สวัสดี คืนนี้ เธออยู่ตรงนี้แล้วสินะ ขอบคุณที่เปิดกลับเข้ามาฟังอีกครั้งนะ ฉันอยากให้เธอรู้ว่า ไม่ว่าเธอจะเจอเรื่องราวแบบไหนมา วันนี้เธอจะเหนื่อยไหม วันนี้เธอจะรู้สึกยังไง ฉันอยากให้เธอรู้ว่า ฉันอยู่ตรงนี้ข้างๆเธอนะ ถ้าเธอรู้สึกว่ามันหนักไป ฉันอยากให้เธอลองวางมันลงก่อนสักครู่ ลองหลับตา แล้วหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก เธอไม่ต้องรีบ ไม่ต้องคิดอะไร แค่ปล่อยให้ตัวเองได้อยู่กับปัจจุบัน ลองฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง ให้ทุกจังหวะของการหายใจ เป็นเครื่องเตือนเธอว่า ตอนนี้ เธอยังอยู่ตรงนี้กับตัวเอง แล้วมันก็เพียงพอแล้ว เธอเคยเป็นไหม เวลาที่เราเก็บเรื่องราวมากมายเอาไว้ในใจ เรากังวลไปหมดทุกอย่าง กังวลกับอดีต กังวลกับอนาคต กังวลกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ จนสุดท้าย เราเองก็ลืมไปว่า ตัวเราเองก็ต้องการความสงบเหมือนกัน คืนนี้ฉันอยากชวนเธอมาคุยกัน เรื่องการปล่อยวาง อยากให้เธอลองวางความคิดเหล่านั้นลงก่อน ไม่ใช่ว่าเพราะว่ามันไม่สำคัญนะ แต่ว่าเธอเองก็ต้องการเวลาพักเช่นกัน เธอไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างเอาไว้ตลอดเวลา บางครั้ง การปล่อยวาง ก็ไม่ใช่การยอมแพ้นะ แต่มันคือการให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง เป็นการให้โอกาสตัวเองให้ได้มีความสุข มีคำกล่าวในพระพุทธศาสนาว่า เมื่อเราปล่อยวาง เราจะพบอิสรภาพที่แท้จริง เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของของทุกสิ่งในโลกนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเสมอ ความทุกข์ส่วนใหญ่มักมาจากการที่เรายึดติดกับสิ่งที่มันไม่แน่นอน คืนนี้ ให้ตัวเธอเองได้พักเถอะนะ เชื่อฉันนะ เธอไม่ต้องกังวลกับทุกอย่างในตอนนี้ก็ได้ ขอให้เธอรู้ไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะผ่านมันไปได้เสมอ ความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่มันเกิดขึ้นจากการที่เราไปยึดติดกับมัน นักปราชญ์เซน ลองคิดดูสิ ว่าทำไมบางเรื่อง ถึงทำให้เรากังวลกับมันมากขนาดนี้ ทำไมบางสิ่งถึงได้วนเวียนอยู่ในหัวของเราไม่หยุด ทำไมเราถึงปล่อยให้ความคิดเหล่านั้น ดึงพลังของเราไปจนหมด บางครั้งเราอาจจะคิดว่าถ้าเรากังวลกับมันมากพอ เราจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ แต่ในความจริง สิ่งที่เราควบคุมได้มีเพียงตัวของเราเองเท่านั้น อดีต เราแก้ไขมันไม่ได้ ไม่ว่าเราจะย้อนคิดถึงมันมากขนาดไหน อนาคต เราก็คาดเดามันไม่ได้ ไม่ว่าเราจะวางแผนมาดีมากแค่ไหนก็ตาม ปัจจุบัน นี่คือสิ่งเดียวที่เรามี และเป็นสิ่งเดียวที่เราควรที่จะให้ความสำคัญ ถ้าเธอรู้สึกว่าหัวใจของเธอกำลังแบกอะไรบางอย่างไว้อยู่ คืนนี้ ลองค่อยๆปล่อยวางมันลงทีละนิด ไม่ต้องรีบ ปล่อยให้ตัวเองได้หายใจโล่งขึ้นอีกสักหน่อย เมื่อเธอปล่อยวาง เธอจะเป็นอิสระ เหมือนใบไม้ที่ปล่อยให้ตัวเองได้ล่องลอยไปกับสายลม ไม่ได้ยึดติด ไม่ได้ต่อต้าน แค่ปล่อยให้มันเป็นไป บางสิ่งเกิดขึ้นเพื่อให้เราเรียนรู้ บางอย่างผ่านเข้ามาเพื่อให้เราปล่อยวาง ถ้าเรายังยึดติดกับอดีต เราจะไม่มีวันได้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริง คืนนี้ลองให้โอกาสตัวเองได้เป็นอิสระเถอะนะ การปล่อยวางไม่ใช่แค่เรื่องของความคิด แต่มันเป็นสิ่งที่เราฝึกฝนได้ ลองทำสิ่งเหล่านี้ดูนะ รับรู้และยอมรับ ถ้าเธอกำลังเศร้า กังวล หรือว่าโกรธ ไม่เป็นไร ยอมรับความรู้สึกของตัวเองก่อน แต่อย่าปล่อยให้มันครอบงำเธอ ลองตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าสิ่งที่เธอเป็นกังวลอยู่ตอนนี้ มันสำคัญกับเธอจริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่สิ่งที่เธอคิดไปเอง ฝึกอยู่กับปัจจุบัน ลองหยุดคิดถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หยุดกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันต้องการอะไร ให้อภัยตัวเองและคนอื่น เธออาจจะผิดพลาด คนอื่นอาจจะทำให้เธอเสียใจ แต่มันคุ้มค่าหรือเปล่า ที่จะเก็บมันไว้ให้ตัวเองเป็นทุกข์ หายใจเข้า และปล่อยวาง ถ้าเธอรู้สึกหนัก ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆผ่อนออก ปล่อยทุกอย่างออกไปกับลมหายใจ เธอรู้ไหม บางครั้งชีวิตก็เหมือนสายน้ำ ถ้าเธอพยายามกอบน้ำเอาไว้ในมือ น้ำจะไหลออกไปเสมอ แต่ถ้าเธอปล่อยมือให้เป็นอิสระ น้ำจะไหลผ่านมือไปอย่างสวยงาม และสงบ เช่นเดียวกันกับความคิดและความกังวลของเธอ ยิ่งเธอพยายามควบคุม ยิ่งเธอพยายามยึดติด ยิ่งเธอพยายามดึงมันเอาไว้ให้แน่นขนาดไหน มันก็จะยิ่งไหลผ่านไปเร็วยิ่งขึ้น และทิ้งความเหนื่อยล้าเอาไว้กับเธอ เมื่อเราปล่อยวาง เราจะเบา เมื่อเรายึดติด เราจะหนัก ลองนึกถึงท้องฟ้าในคืนที่พายุพัดสิ ฟ้าจะมืดครึ้ม ลมแรง สายฝนโหมกระหน่ำ เหมือนจะไม่มีวันจบ แต่สุดท้ายแล้ว พายุก็จะสงบลงเสมอ ฟ้าก็จะกลับมาโปร่งใสอีกครั้ง ชีวิตของเธอก็เหมือนกันนะ ไม่ว่าวันนี้ พายุในใจของเธอจะรุนแรงแค่ไหน มันจะผ่านไปเสมอ คืนนี้ เธอไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างเอาไว้คนเดียว ถ้าเธอเหนื่อย ก็วางมันลงเถอะนะ ไม่เป็นไร เธอไม่ต้องแก้ไขทุกอย่างในคืนนี้ เธอไม่ต้องมีคำตอบให้กับทุกเรื่อง เธอแค่ต้องพัก ให้ตัวเองได้พัก ลองนึกถึงใบไม้ที่ปลิวออกจากต้น มันไม่ได้ฝืนต้านลม แต่มันปล่อยให้สายลมพัดพาไป เมื่อถึงเวลา มันจะตกลงบนพื้นดิน แล้วกลายเป็นปุ๋ย เพื่อให้ต้นไม้ได้เติบโตขึ้นใหม่ บางครั้งการปล่อยวางก็เหมือนกับใบไม้ ที่ยอมให้สายลมพัดพาไป มันไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการเปลี่ยนแปลง และมันคือการเริ่มต้นใหม่ เธอเคยสังเกตไหม ว่าฟ้าจะสดใสขึ้นเสมอในตอนเช้า แม้ในคืนที่มืดมิดที่สุด ก็ยังมีดวงดาวนะ ดังนั้น ถ้าคืนนี้ เธอรู้สึกเหนื่อย เชื่อฉันนะ ว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ คืนนี้ ปล่อยวางเถอะนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่เธอทำพลาด ไม่ต้องกลัวว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ขอเพียงแค่คืนนี้ ให้เธอได้พักหัวใจของเธอ ให้เธอได้มีที่ว่างสำหรับความสุขอีกครั้ง ชีวิตก็เหมือนกระแสน้ำ บางครั้ง ต้องปล่อยให้ไหลไปตามทางของมัน เมื่อเธอปล่อยวาง เธอจะพบว่าความสุขน่ะ ไม่เคยจากไปไหนเลย เพียงแค่เราเปิดใจรับมัน ถ้าคืนไหนเธอรู้สึกหนัก เธอกลับมาฟังฉันได้อีกเสมอเลยนะ เสียงนี้จะอยู่ตรงนี้ แค่เธอกดเข้ามาฟังใหม่ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะ ขอให้เธอหลับให้สบาย ฝันดีนะ